สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องคนมันดวงเฮงนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปฮานอยวันที่ 14 เดือน 12 เนาะเมื่อวานนี้ ก็สำหรับคนชอบวิ่งเนาะให้ไว้ 3 8 4 เนาะเมื่อวานก็เข้า 8 เนาะเข้า 8 เต็มๆนะ แล้วก็จะมีตัวที่ข้าพเจ้าชอบเนาะข้าพเจ้าให้ไว้ 3 ตัวเนาะมันมี27 20 กับ 89 นี่ 89 เขาเต็มๆนะแต่ข้าพเจ้าเสียดายตัวนี้เนาะลืมเอาตัวกันไว้ให้ก็คือ 21 เนาะ27 กับ 21 เป็นตัวเดียวกันเนาะตัวนี้ก็เสียดายอยู่เนาะเมื่อวานนี้มาดูผลกันฮานอยพิเศษมี 09 67 อันนี้ 89 เข้าเต็มๆเนาะหนึ่งตัวเมื่อวานใครรวยกันบ้างขอเสียงหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้มาดูสูตร3นอยวันที่ 15 กันนะคะ จะมีตัวไหนบ้างสำหรับ 3 นอยวันที่ 15 เดือน 12 2563 นะคะสำหรับคนชอบวิ่งข้าพเจ้าให้มาก็คือ 5 6 7 ส่วนตัวที่เด่นนะคะก็จะมี 50 56 57 59 51 60 66 67 69 61 70 76 77 79 71 นะคะ นี่พวกนี้มันจะเป็นกลุ่มตัวเลขตัวเดียวกันเนาะพวกนี้เนาะ1 1 กับ 7 จะเป็นตัวเดียวกันก็กันไว้นะคะ กันเผื่อมันกลับหัวนะคะ ส่วนตัวที่ข้าพเจ้าชอบส่วนตัวก็จะมี 6 กับ 7 นะคะ นี่ตัวที่ชอบนะดูกันเลยว่าชอบเหมือนกับข้าพเจ้าหรือเปล่าถ้าชอบก็ตามได้เลยนะ 59 69 79 68 กันไว้ด้วยนะเดี๋ยวพลิกล็อก 99 เนี่ยหวาดเสียวมากเลยอาจจะมี 3 ตัวก็ได้นะ 99 อะไรจุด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 ก็ว่าไปนะคะ ชอบก็ตามได้เลยไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะจ๊ะการพนันมีความเสี่ยงนะเบาได้เบานะจ๊ะถ้าใครชอบก็ตามได้เลยนะยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจหาสูตรหวยเด็ดๆมาฝากทุกๆคนอีกนะคะเดี๋ยวยังไงเราไปลุ้นด้วยกันเนาะตอนเย็นได้ผลยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์กันด้วยเนาะยังไงการพนันนะคะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะหวยก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ